ว่าน <S expand> ่าคันตักผู้ตัก่าน่าคันจบแล้วจำเครื่องงานใโห้ย เก็บเก็บ hmm. บ mm ้านโจ้บ้านโจ้บ้านโ้บ้านตุงฮ่าสาเฮ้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 